สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง First Sumic เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับเปลี่ยนภาษาของ fortuner นะครับ เริ่มกันเลยครับ นี่ครับเราเรากดตรงนี้ครับ เลื่อนเพื่อเลื่อนหา ปุ่มการตั้งค่านะครับ นี่ครับ นี่เราเห็นแล้วก็กดกดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ครับ แล้วมันจะเจอตัวนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ เราก็จะเห็นบรรทัดแรกนะครับ เราก็กดเข้าไปครับ นี่ครับ มันก็จะเห็นภาษา เราก็เลือกภาษา ที่เราต้องการครับ เราเลือกภาษาไทยเราก็กดครับ ครับ มันจะขึ้นภาษาไทยทันทีนะครับ ผม นี่ครับ นี่ครับ มันจะภาษาไทยเสร็จ ภาษาไทยเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับผม